เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพิกัดแปลกๆที่พบเจออยู่ใน Google Earth เหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูสิ่งแปลกๆที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับเมื่อเราซูมมาณถนนแห่งหนึ่งนะครับเราจะพบว่ามันยังไม่มีอะไรจนกระทั่งเรานะครับย้อนไปในปี 2002 นะครับเราจะพบกับสิ่งแปลกปลอมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนมันจะมีขาหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ดูเหมือนแบบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวยังไงอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดเราจะมองเจ้าสิ่งนี้นะครับเป็นการผิดพลาดของกล้องเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะครับที่เจ้าสิ่งนี้ดันมีเงาตกกระทบบนพื้นนะครับแสงแดดส่องหาวัตถุและมีเงาบนพื้นมันแปลกๆอยู่นะครับแปลกว่าพิกัดอื่นๆที่ผมเคยเจอนะครับส่วนมากจะเป็นแสงหรือจะเป็นเงาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่ามันจะไม่ได้มีเงาบนพื้นแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะบอกว่าสิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่มันอยู่มานานแล้วเมื่อเรานะครับลงไปในปี 2003 เนี่ยมันก็ได้หายไปนะครับปี 2008 ก็ไม่มี 2009 ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะบ่งบอกว่ามันคือสิ่งนั้นจนปี 2002 เนี่ยมีแค่อย่างเดียวนะครับที่มันอยู่ตรงนี้เราลอง Street View ลงไปดูด้านล่างกันดีกว่านะครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่โกดังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งดูรอบๆแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่ไม่ได้มีผู้คนผ่านมากนักสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นศูนย์รับการวิจัยของ SCP อะไรอยู่แถวๆนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเมื่อเราพูดถึง SCP นะครับใช่แล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง SCP 1 ตัวนะครับเนื่องจากเมื่อผมเห็นเจ้าสิ่งนี้นะครับผมก็เลยไปค้นหาดูนะครับว่ามี SCP ตัวไหนที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ไหมก็พบเจออยู่ตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้นั่นก็คือ SCP 1550 นะครับเป็น SCP ที่มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับและรูปร่างของมันเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราพบเจออยู่เห็นไหมหน้าตามันก็ใช้ได้อยู่นะครับจากการสืบค้นข้อมูลเนี่ยนะครับก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับและนอกจากนั้นนะครับมันก็ดังบังเอิญไปเหมือน SCP อีกหนึ่งตัวคือ SCP 2764 นะครับแต่ SCP ตัวนี้เราเคยทำข้อมูลไปแบบละเอียดมากๆแล้วสามารถไปตามดูกันได้นะครับผมเลยเทน้ำหนักมาทาง SCP 1550 ซะมากกว่านะครับวันนี้เรามาเดินทางดำดิ่งไปกับเรื่องราวของ SCP ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ตามข้อมูลของ SCP-1550 นะครับเจ้า SCP ตัวนี้เป็น SCP ที่มีการเจริญเติบโตที่น่าสนใจมากๆนะครับระดับของเจ้า SCP ตัวนี้นะครับอยู่ในระดับ Safety หรือระดับปลอดภัยนะครับแต่ก็ยังต้องมีการค้นคว้าอีกมากรายละเอียดของ SCP-1550 มันดูเหมือนจะเป็นสายพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการทดลองวงเล็บยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ซึ่งตัวอ่อนของมันนะครับจะมีความสามารถในการเปลี่ยนลักษณะไปตามความเหมาะสมของสภาพแวดล้อมที่มันเจริญเติบโตเนื่องจากความสามารถในการปรับตัวของเจ้า SCP-1550 ที่มันมีความหลากหลายเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าการเจริญเติบโตของมันนะครับเพียงแค่อุณหภูมิเพี้ยนไปแค่1องศาเนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันก็อาจจะแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยดังนั้นเจ้า SCP ตัวนี้นะครับจึงไม่สามารถทราบได้เลยว่าสายพันธุ์นี้นะครับดั้งเดิมเนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันเป็นแบบไหนกันแน่ขั้นตอนการเจริญเติบโตของเจ้า SCP ตัวนี้จะเริ่มต้นจากการเป็นตัวอ่อนฟักออกจากไข่ซึ่งไข่ของมันจะมีสีเนื้อยาวเพียงแค่1เซนเท่านั้นใบประมาณนี้นะครับมันจะถูกบรรจุมาในถุงสุญญากาศอีกชั้นหนึ่งเมื่อเราแกะถุงสุญญากาศออกให้ไข่สัมผัสกับอากาศภายนอกไข่นี้มันจะฟักออกมาเป็น SCP-1550 ที่แตกต่างกันออกไปเหมือนไข่ส้มอะไรประมาณนี้นะครับและด้วยเหตุผลที่เมื่อเจ้าไข่มันสัมผัสกับอากาศเนี่ยมันจะฟักตัวเริ่มต้นไข่พวกนี้นะครับมันจะถูกบรรจุมาในแบบหีบห่อสุญญากาศแบบแน่นหนามากๆเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันฟักตัวอย่างไม่ตั้งใจจากการทดลองในการผ่าไข่ในตู้สุญญากาศหรือว่าตู้ทดลองที่ไม่ได้มีออกซิเจนเนี่ยพบว่าด้านในของไข่นะครับมีเพียงแค่เมือกสีเขียวที่มีเศษส่วนของ DNA ที่ไม่ทราบที่มาอยู่ในนั้นเนื่องจากว่าตัวอย่างของ SCP-1550 เนี่ยดูเหมือนพวกมันเนี่ยจะเป็นหมันทั้งหมดจึงไม่ทราบเลยนะครับว่าไข่พวกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรเกิดจากที่ไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยไข่พวกนี้ไม่ได้เกิดจากตัว SCP-1550 ผสมพันธุ์กันอย่างแน่นอนมาตรการกักกันพิเศษ SCP-1550 ที่โตเต็มวัยแล้วจะถูกฝังอุปกรณ์ติดตามและขังไว้ในตู้กระจกที่มีขนาด 5x5x5 เมตรซึ่งจำลองสิ่งแวดล้อมแบบทะเลทรายและติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับเฝ้าระวังเป็นพิเศษถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีบันทึกว่าเจ้า SCP ตัวนี้จะโจมตีมนุษย์หรือโจมตีสิ่งใดแต่ว่าจากการศึกษาพฤติกรรมของมันก็ยังไม่แน่ชัดว่ามันจะไม่โจมตีจึงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนั่นเองและในกรณีที่พวกเจ้า SCP-1550 เหล่านี้หลุดออกมาจากพื้นที่กักกันพื้นที่ดังกล่าวจะต้องถูกปิดกั้นในระยะรัศมี 5 กิโลเมตรและต้องตามจับกลับมาให้ครบทั้งหมดก่อนถึงจะสามารถทำให้พื้นที่ 5 กิโลเมตรกลับมาเป็นสีเขียวได้ข้อมูลของไข่ SCP-1550 เนี่ยการค้นพบมันนะครับจะพบว่ามันจะถูกเก็บไว้ในกล่องสูญญากาศเพื่อป้องกันไม่ให้มันเจริญเติบโตจากข้อมูลที่หลุดออกมาจากศูนย์ SCP ที่ควบคุมหรือว่าทดลองเจ้า SCP ตัวนี้เป็นพิเศษนะบอกว่าเขาจะควบคุม ประชากรของเจ้า SCP-1550 ที่โตแล้วนะครับไม่ให้เกิน 20 ตัวอยู่บนโลกนี้ โดยถ้าเกิดมันเกินจำนวนนั้นขึ้นมานะครับเขาจะเอาไปกำจัดทิ้งนะครับจะเอาไปเผาทำลาย การทดลองทั้งหมดนั้นจะต้องได้รับการอนุมัติจากพนักงานระดับ 3 หรือสูงกว่านั้น และเมื่อมีการพบเจอ SCP-1550 ที่ไม่ได้อยู่ในการกักกันนั้นจะต้องกำจัดทิ้งหรือฆ่ามันทิ้งทันที โดยไม่ต้องขออนุญาตเลยนะครับข้อมูลบันทึกการพบเจอ SCP-1550 นะครับหรือว่าประวัติของมันเนี่ย SCP-1550 ถูกกักกันหลังจากที่พบกล่องบรรจุไข่เนี่ยนะฮะที่ข้างกล่องเขียนข้อความไว้ว่าสัตว์เลี้ยงปรับแต่งได้ของดร.วันเดอร์เทนแมนโดยแต่ละกล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะมี SCP-1550 อยู่ 6 ฟองด้วยกันถูกวางแยกกันไว้พร้อมกับใบแนะนำการใช้งานสั้นๆว่าให้แกะพลาสติกสูญญากาศออกและนำไข่นั้นไปวางในพื้นที่ที่อยากจะให้มันเจริญเติบโตเจ้ากล่องบรรจุภัณฑ์ของ SCP ตัวนี้นะครับถูกกระจายไปวางตามร้านขายสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับจากการสืบสวนเนี่ยพนักงานของร้านยืนยันว่าไม่รู้เรื่องของเจ้า SCP-1550 เลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบรรจุภัณฑ์เหล่านี้มาอยู่ในร้านได้อย่างไรและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับพอสังเขปของเจ้า SCP ตัวนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับไปเจอเจ้าไข่ของ SCP ตัวนี้นะครับอยู่ในร้านขายสัตว์เลี้ยงเนี่ย ท่านผู้ชมจะกล้าแกะหีบห่อสุญญากาศเพื่ออยากจะรู้ว่ามันจะฟักออกมาเป็นตัวแบบไหนกันหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไปเลยนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-1550 นะครับที่เอามา matching กับพิกัดแปลกๆที่อยู่บน Google Earth ตรงนี้นะครับและท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าสิ่งที่ Google นะครับถ่ายติดในปี 2002 เนี่ยมันคือเจ้าสิ่งไหนกันแน่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้หาข้อมูลมาในวันนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้เดินทางดื่มด่ำไปกับเรื่องราวของเจ้า SCP ความลึกลับของมันและพิกัดแปลกๆที่อยู่ใน Google Earth นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมีให้ดูในทุกวันศุกร์นะครับช่วงเย็นเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยครับท่านผู้ชมก็จะได้เจอกับพิกัดลึกลับพิกัดแปลกๆที่น่าสนใจแบบนี้อีกวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย